โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา คุยกันเรื่องของพลรถเนาะ อันนี้ก็จะไม่คุยเลยมาก เพราะว่าจะคุยกับเรื่องประเด็นของการเปลี่ยน interface เฉยๆ เท่าที่เห็น เหมือนประมาณว่าคำถามนะครับผม ไม่ว่าจะทำทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ครับผม หรือแม้กระทั่งว่า อ่ะ เอาตรงๆเลย ซี ซี อย่างเงี้ย เขาก็งงได้เนาะ เราก็เลย จะเชิงว่ามาอธิบายกันว่าแบบเราลองมาเปิดค่ายทหารดูกันเนาะว่าเราลองสำรวจกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผมแล้วปุ่มอะไรตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเรากดเข้าค่ายทหารมานะครับผมสิ่งที่คุณเจออันดับแรกเลยคือมันจะแสดงเป็นหน้าตัวสมาชิกพลรถถังครับผมที่ ทั้งหมดนะครับผม ทั้งหมดเลยเนาะที่คุณมีไม่ว่าจะอยู่ในรถหรือว่าอยู่อะไรพวกนี้นะครับผมจะแสดงอย่างนี้หมดทั้งหมดเนาะ สิ่งที่คุณจะทำหนึ่งก็คืออ่ะก่อนอื่น นะครับผมถ้าคุณต้องการขยายเตียงขยายทางบนนี้นะครับผม นะโอเค อ่ะอันนี้มันจะแสดงแค่ ผบ.บางส่วนอาจจะเป็นผบ.ที่อยู่ในรถเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่ จะแสดงทั้งหมดจริงๆนะครับผมของผมมีพลรถถังทั้งสิ้นก็ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับผมผมกดปรับตัวปรับตัวกรองทั้งหมด ตัวเกมจะแสดงพลรถที่ยังไม่ได้เกณฑ์นะครับผมให้คุณที่เอาที่ว่ามีอยู่เอาที่ว่าอยู่ในโรงก่อน นะครับผมเอ้ยขอโทษครับอยู่ในตัวค่ายทหารก่อนส่วนที่อยู่ในรถก็จะอยู่ถัดไปนะครับผมมันจะเป็นสัญลักษณ์นี้เนาะสัญลักษณ์นี้คืออยู่ในค่ายทหารนะครับผม สัญลักษณ์อย่างนี้จะบอกว่ากำลังอยู่ในรถนะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือ คุณเนี่ยครับผมมันจะเป็นตัวกรองตัวนี้นะครับผมอันนี้คือที่อยู่ในรถเนาะอันนี้คือ ที่ปลดเกษียณไปแต่ของผมไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้เคยปลดพลทหารออกนะครับผม ตามนี้เนาะอันนี้คือที่คุณพลาดปลดไปคุณจะกู้คืนได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้คือที่ว่ายังไม่ได้เกณฑ์นะครับผมสองส่วนเนาะ ทีนี้ ก็ นอกจากนั้นเราสามารถกดดูตามชาติได้ครับผมหรือว่ากดดูเรื่องของตัวรถได้ นะครับผม เนี่ยกดแสดงเฉพาะคนรถของ เอ็ม สี่แปด Patton อ่ะมันก็จะหามาให้นะครับผม หรือ แสดงเฉพาะของ อ่ะผมเนี่ยพอเกิดผมนี่ปุ๊บนะอ่ะแสดงเฉพาะของ ดี เอ ซี อาร์ วี แสดงของ เอ็ม สี่แปด Patton นะครับผมต้องกดตัวนี้เพิ่มด้วยเนาะแล้วก็สามารถกดหาดูได้นะว่าตำแหน่ง พลรถอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันสะดวกขึ้นกว่าเดิม นะครับผมซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าอันเดิมอ่ะมันมีตัวนี้ไหมแต่วันนี้ก็ ก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถหาตามชื่อพลรถได้ เนาะประมาณนี้แต่อีกอันหนึ่งครับผมที่คนจะสงสัยกันมากเลยผมว่าตรงอื่นอ่ะ มันเข้าใจได้แล้วก็อ่ะเราจำลองสถานการณ์เลยละกันว่า เป็นสถานการณ์ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราหารถที่ไม่มีพลรถอยู่ก่อนเอาพลรถถังไม่ครบเนี่ยตัวนี้แหละ ตัวนี้เลยเพิ่งซื้อมานะครับผม ผมต้องการ เอาผบของ เอาผบสักคนมาดิ อ่ะ ไม่ อันนี้คือคนที่เกณฑ์ใช่ไหมตำแหน่งนี้ใช่ไหมผมบอกว่าผมอยากเอาผบนะครับผม เข้ามาเป็นทำไมครับเข้ามาเป็น เข้ามาเป็นพลปืนถูกไหมครับ เมื่อก่อนมันจะสามารถกด ได้จากตัว หน้า หน้าของหน้าเนี้ยหน้าของไอ้ผู้หน้าของไอ้ตัวแบบว่า บันทึกประจำการของพลรถนะครับผมจะกดได้จากตรงนั้นถูกปะ แต่ตอนนี้ครับผมก็ง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องอะไรมาก กดรถปลายทางกดเลือกรถปลายทางครับผมกดตำแหน่งของ กดตำแหน่งของไอ้ตัวที่ว่าเราต้องการเปลี่ยนไปเป็นปลายทางนั้น เช่นสมมุติเนี่ยผมต้องการเปลี่ยนตำแหน่งไหนก็ได้ให้เป็นพลปืนผมไปกดเลือกตำแหน่งว่าผมจะเอาพลรถมาประจำการพลปืนและกดอย่างนี้ไปปุ๊บ หาพลรถที่เราต้องการครับผมจากนั้นกดไปเลย มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับผมก็คือมันจะทำการอธิบายคุณว่า จะเป็นการเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไรนะครับผม ความสามารถหรือว่า perk เนี่ยก็จะถูกตั้งใหม่ทั้งหมด ก็คือห้าร้อยเปลี่ยนทั้งหน้าที่แล้วก็เปลี่ยนทั้งความสามารถนะครับผมแล้วความเชี่ยวชาญก็จะเปลี่ยนด้วยตามนี้นะครับผมก็คือว่า วิธีการกดเปลี่ยนคุณสมบัติของตัวเหมือนหน้าที่เนาะหน้าที่ของพลรถ คือจริงๆแล้วมันมันมันตรงตัวแต่ว่าคือแบบแน่นอนว่า ความตรงตัวของมันอ่ะมันจะไม่ใช่เหมือนโอซาคุที่ว่าแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนจากตรงนั้นได้มันเหมือนกับประมาณว่า ออกแนวเหมือน cognitive หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมสำหรับ คนที่ถ้าเกิดเอาถ้าเกิดผมอะเคยชินกับระบบเก่าผมพอเข้าใจได้ว่าแบบบางทีมันก็จะดูว่าทำไมเราต้องมานั่งกดอะไรอย่างนี้ให้มันดูยุ่งยากแต่จริงๆแล้วมันคือป้องกันว่า มันเคยมีนะว่าเนี่ยปกติมันจะเปิดจากตรงนี้ใช่ไหมแต่มันเคยมีนะว่าประมาณว่า คนเข้าใจผิดแล้วไปกดไอ้เปลี่ยนหน้าที่อะไรอย่างนั้นนะแล้วคือเหมือนเขาเสียทองไปฟรีๆ <laughs> ก็เลยแบบของเขาคงแบบว่าเป็นคล้าย ถ้าคำศัพท์เรียกคือฟูฟูปอะเอ้ย เออฟูฟูถูกแล้วคือคือการไม่ใช่ว่าการคนโง่มาใช้งานแต่คือหมายถึงว่าการเราพลาดเล็กน้อยอะไรเงี้ยคือมันต้องกดเปลี่ยนอย่างเงี้ยกดเปลี่ยน นะครับผมแล้วก็กดหาพลรถหน้าที่ตำแหน่งอื่นอะไรอย่างเงี้ย กดก็เปลี่ยนมาได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ผมว่า อันนี้มันเหมือนกับ มันแก้ใหม่นิดนึงอ่ะแล้วก็ แต่ถ้าเราใช้ใช้จนชินอ่ะมันก็จะมันก็น่าจะโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติคุณมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมก็บอกกล่าวกันได้เช่นว่า อยากจะให้มีเลือกได้ทั้งว่าการเข้าถึงแบบว่าการใช้งานแบบระบบเก่า ผมถนัดแบบเก่าอยากจะใช้แบบเก่าได้ไหมแบบคลาสสิก อ่ะลองเสนอมาดูเผื่อว่าถ้าทีมงานเขาดูแล้วแบบว่าเออมันพอแบบว่าเอาคลาสสิกกลับมาได้ ควบคู่กับของใหม่โดยที่ไม่ทรัพยากรเยอะ หมายถึงว่าทรัพยากรที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเครื่องคุณเนาะแต่หมายถึงว่าทีมงานที่คอยดูแลระบบทั้งสองระบบอะไรพวกนี้ถ้าเกิดมันตั้งระบบคู่ขนานกันขึ้นมา ซึ่งแต่เพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักของตัว หลักการการทำงานมันก็ไม่น่าต่างกันเนาะโอเคครับประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับระบบพลรถก็ถามมาเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าเกิดสมมติเราดูแล้วมันไม่ได้ครอบคลุมกับคลิปหรือที่เราเคยอธิบายไปแล้วก็จะพยายามทำคลิปมาตอบเนาะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากเลยเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าถ้าจะมีโอกาสครับผมสวัสดีครับ